โยโย่ทุกท่านสวัสดีครับทุกคนอยู่กับ map Kaiju Universe อีกเช่นเคย และวันนี้ผมจะมารีวิว Jet Jaguar Beast อ่านว่า Beast ถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้คือ Jet Jaguar ในหนัง Godzilla Ultima นะครับ เราก็จะมารีวิวกันเลยนะ ไปเกิดที่โตเกียว เราจะปรับให้มีเสียงประมาณนี้ แล้วก็ off สำหรับ T-Pose สำหรับนี่ครับก็จะเป็นโมเดลของ Jet Jaguar ผมเรียกว่า Jet Jaguar BB แล้วกันนะ ผมชอบเรียก มาครับ ดูท่าเดินกันครับ ค่อนข้างเท่มากเลยนะสำหรับโมเดล เราจะดูแอนิเมชันการอยู่เฉยๆกัน หันหัวไปซ้าย กลาง เราจะดูแอนิเมชันกันนะครับ เฮ้ย เข็มขัดตก โอ้ทรงดี มาดูท่าเดินกัน ท่าเดินก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เขาจะถืออันนี้จะเป็นอาวุธที่ได้มาจากครีบของ หรือว่าเกราะของแองกิลัสส่วนหนึ่ง เขาจะเอามาผูกกับเชือกและติดกลายเป็นอาวุธ ซึ่งค่อนข้างทรงพลังมากเลยนะครับ เกราะของแองกิลัส เอาไว้ฟาดหัวตั๊กแตนจนตายได้เลยนะครับ อันนี้พูดจริงนะครับ ในเนื้อเรื่องไปติดตามชมกันได้นะครับ ถ้าเดินก็จะประมาณนี้นะ สปริงโมเดลค่อนข้างผมชอบตัวนี้มากเลยนะ ถ้าวิ่งก็จะเหมือนคนเลยนะ ต่อมาดู skill กัน skill ที่หนึ่งชืบชืบฟันสองทีนะครับ อีกทีหนึ่งชืบชืบฟันสองที ต่อมา skill ที่สองพุ่งหอบแทงครับ พุ่งแล้วก็แทงนะ พุ่งแล้วก็แทง ต่อไป skill สามเป็นการพุ่งแทงแบบยาวๆนะครับสำหรับ Jet Jaguar BB นะ ต่อไป skill ที่สี่เป็นการหมุนแบบเฮลิคอปเตอร์นะครับ ไม่ได้นานนะครับ ไม่นานครับ แค่หมุนให้ครบรอบตัวแล้วก็หยุดนะ อีกทีหนึ่ง skill นี้ค่อนข้างเร็วนะ ต่อมา skill 5เป็นการสร้าง barrier แบบนี้นะครับ จะเสริมด้วยนะว่า barrier อันเนี้ยสามารถป้องกันลำแสงของสัตว์ประหลาดได้ทุกตัวเลยนะครับ ย้ำนะครับ แค่ลำแสงหรือว่าท่าที่เป็นแบบย้ำลำแสงนะ ย้ำว่าลำแสงก็จะสามารถสะท้อนลำแสงกลับไปหาสัตว์ประหลาดหรือว่าไคจูที่ยิงลำแสงใส่เรามา แล้วก็สามารถสะท้อนไปหามันได้ด้วยนะครับ ถือว่ามีประโยชน์มากเลยครับท่านี้ ต่อมา ท่าวิ่ง แล้วก็ลองดูท่า R กันนะครับ เหมือนที่ควรสว่างแล้วก็นี่เลย
私の名はジェットジャガー。
มีเสียงแบบนี้ด้วยนะครับ ท่านี้จะโผล่มาตอนที่เหมือนว่าไม่สปอยดีกว่า ต่อมาท่า X
私の名前はジェットジャ
เป็นเสียงของ AI นะครับ ท่า V จะเป็นการบัฟพลังนะครับ ค่อนข้างดีมากเลยนะครับสำหรับเจ็ตจากัวเนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงมากครับ แต่เคลื่อนที่ยังค่อนข้างเร็วคล่องแคล่ว สามารถเอาไปปราบไคจูได้แล้วนะครับตัวนี้ Kaiju Universe เป็นตัวละครที่เท่มากครับสำหรับผมแล้วชื่นชอบมากแล้วตอนนี้ก็หมดเวลาลงสำหรับเราไปแล้วครับ หมดเวลาแล้วนะครับ
世界南国
ผมจะขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกคน